สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยิปซีชี้ดวงนะคะ ชาวมังกรนะคะ เป็นผู้ที่เกิดอยู่ช่วง 15 มกราคมจนถึง 12 กุมภาพันธ์นะคะ ชาวมังกรทุกท่านเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะคะ คลิปนี้จะเป็นช่วงของ 2 อาทิตย์แรกของกุมภาพันธ์นะ เป็นครึ่งเดือนแรกของกุมภานะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันว่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับชาวมังกรบ้าง และไพ่อยากเตือนหรือว่าแนะนำอะไรชาวมังกรเป็นพิเศษนะคะ ขอพลังแห่งไพ่และอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวแทนจับไพ่ให้ชาวมังกร10ใบค่ะ ชาวมังกรนะคะ2 อาทิตย์แรกของกุมภานะ ไพ่สวยอะ ไพ่สวยเห็นแล้วอิจฉาเลย ชาวมังกรนะคะโอ้โห ไพ่สวยมากดีค่ะสบายใจได้ไม่มีอะไรต้องกังวลเลยนะชาวมังกรนะคะในช่วง2อาทิตย์นี้นะทุกอย่างคุณเอาอยู่หมดนะคะคุณสามารถ ควบคุม ดูแล คุณสามารถดูแลได้หมดไม่ว่าในเรื่องของงานในเรื่องของครอบครัวในเรื่องของการเงินในเรื่องของความรักเพื่อนฝูงนะคะ คุณสามารถ control หรือว่าควบคุมจัดการได้ทุกอย่างได้หมดเลยนะคะไม่มีปัญหาให้ต้องกังวลใจนะ ทีนี้ ถามว่าเรื่องงานในช่วง2อาทิตย์นี้ ก็เป็นงานที่คุณทำได้ปกตินะคะมีความสำเร็จทุกอย่างนะคะไม่มีปัญหาอะไรนะลูกน้องถือว่า ช่วยเหลือได้ดีนะคะอาจจะมีการต้อง ทำอะไรที่ เกี่ยวเนื่องกับต่างประเทศนะคะอาจจะต้องทำอะไรที่เกี่ยวเนื่องกับสื่อออนไลน์นะคะแอปพลิเคชันต่างๆโลกออนไลน์ต่างๆ marketing ออนไลน์ก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นเรื่องของการตอบอีเมล การทำทุกอย่างที่เป็นเรื่องของ การต่างประเทศกับเรื่องของการออนไลน์นะคะการสื่อสารกับชาวต่างชาติอย่างเงี้ยนะคุณอาจจะต้อง ทำอะไรเยอะหน่อยนะคะหรือว่าอาจจะต้องให้ลูกน้องช่วยเหลือดูแลเรื่องนี้เป็นพิเศษนะคะหรืออาจจะต้องทำกันทั้งทีมเนาะ ทีนี้ หัวหน้างานเขามองว่าคุณทำงานเก่งนะคะมองว่าคุณทำงานดีประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะขอ เรื่องของบัตเจตหรือขออนุมัติเบิกเพิ่มนู่นนี่นั่นนะคะค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆที่คุณอยากจะขอหรืออยากจะเสนอโปรเจกต์งานใหม่หรืออยากจะ ทำอะไรที่ต้องขอการอนุมัติจากหัวหน้า2อาทิตย์นี้ถือว่าเหมาะในการที่จะเสนอนะคะกับลูกค้าก็เหมือนกันนะถ้าเกิดคุณอยากจะเพิ่มยอดขายหรือว่าเพิ่มฐานลูกค้าเพิ่ม จำนวนการสั่งซื้อหรืออะไรก็แล้วแต่คุณลองคุยดูนะคะ2อาทิตย์นี้ถือว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงนะแล้วคุณก็จะได้ เขาเรียกอะไรถ้าคุณออกไปหาลูกค้าคุณก็จะได้รับคำสั่งซื้อกลับมาที่ออฟฟิศอย่างเงี้ยนะคะคือคุณจะนำพาซึ่งความสำเร็จกลับเข้ามาสู่องค์กรหรือบริษัทของคุณนะ ส่วน เรื่องของ การเงินเดี๋ยวนะเอาเรื่องงานให้หมดก่อนเนาะเรื่องงานเนี่ยในบางคนนะคะมีโอกาสที่จะ ได้พบโอกาสที่จะอาจจะหาเงินแบบรายได้เสริมนะคะเป็นรายได้พิเศษช่วงเสาร์อาทิตย์วันหยุดอะไรเงี้ยหรือหลังเลิกงานแล้วคุณอาจจะมีจ็อบเสริมจ็อบพิเศษที่แบบมีโอกาสมีคนหยิบยื่นโอกาสมาให้ว่าทำอันนี้ไหมไป รับโน่นรับนี่นะคะหรือถ้าคุณทำงานเกี่ยวกับเรื่องของ สมมุติคุณเป็นครีเอทีฟอย่างเงี้ย ก็งานประจำคุณก็มีอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่คุณก็มีคนมาเสนอว่าบริษัทเนี้ยเขาอยากได้ฟรีแลนซ์ครีเอทีฟทำงานแค่เสาร์อาทิตย์คุณก็สามารถที่จะรับจ็อบมาทำที่บ้านได้เนี่ยค่ะลักษณะนั้นแล้วก็ได้เงินแต่ว่าไม่ได้เยอะมากนะคะแต่ก็ถือว่าได้เป็นรายได้เสริมเข้ามานะมีบางคนมีโอกาสที่จะได้รับตรงนี้ด้วยนะคะในช่วง2อาทิตย์นี้ของชาว มังกรนะคะก็จะมีเรื่องของการเจรจาสื่อสารค่อนข้างเยอะนะเรื่องของการที่จะต้องใช้มัทุรสวาจาแล้วก็วาทศิลป์เนี่ยค่อนข้างเยอะมากนะคะในเรื่องของ คุยกับคนคุณอาจจะ คุยต่อหน้าก็ได้หรือคุณคุยผ่านโทรศัพท์ก็ได้นะคะคุยผ่านแอปพลิเคชันก็ได้ อะไรพวกนี้คุณจะต้องมีการติดต่อสื่อสารนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นการสื่อสารที่เกี่ยวกับเรื่องของการใช้การพิมพ์นะคะให้ระมัดระวังเรื่องคำพูดตรงนี้หน่อยนะคะเพราะว่าบางทีคุณพิมพ์เร็วอะเราไม่ทันได้คิดว่ามันจะเป็น เรื่องไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็กลายเป็นว่าเขาเข้าใจผิดเลยเงี้ยมันอาจจะเกิดการเข้าใจผิดได้นะคะเพราะนั้นถ้าสื่อสารแบบ ใช้วาจาเป็นคำพูดจะดีกว่าแล้วก็อยากให้ชะลอเรื่องของการคิดไวทำไวพูดไวอย่างนี้ด้วยนะคะเพราะว่าบางทีคิดปุ๊บพูดปั๊บเนี่ยมันอาจจะ เป็นผลลบมากกว่าผลดีนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะ ความรักคนที่มีคู่ก่อนนะคะ ให้ระวัง คำพูดของคุณน่ะคำพูดของตัวคุณนะคะระวังเรื่องการใช้คำพูดกับคนรักนะบางทีเนี่ย อย่าไปโกหกเขานะคะอย่าไป ปิดบังหรืออย่าไปโกหกอะไรคนรักนะให้ระมัดระวังบางทีคุณมีเรื่องบางเรื่องที่คุณไม่อยากบอกหรือบอกไม่ได้อะไรเงี้ยคุณไปปิดบังเขาหรือแอบเอาไว้เนี่ยมันไม่ดีนะคะสำหรับคนที่เป็น แฟนกันหรือเป็นคนรักกันเนี่ยมันมีอะไรมันต้องแชร์กันทุกเรื่องนะเพราะฉะนั้นอย่าไปโกหกอย่าไปปิดบังเขานะเพราะ2อาทิตย์นี้มันจะมีเรื่องอะไรเข้ามาที่ทำให้คุณรู้สึกคุณไม่อยากเล่าคุณไม่อยากแชร์นะคะเพราะนั้น ก็ อาจจะแชร์ในส่วนที่เขาฟังแล้วเขาสบายใจถ้าสมมติอันไหนที่เขาฟังแล้วไม่สบายใจคุณก็ยังไม่ต้องเล่าก็ได้เดี๋ยวรอให้เรื่องราวมันดีขึ้นหรือว่าเหตุการณ์มันผ่านไป สัก2อาทิตย์ผ่านไปหมดพ้น2อาทิตย์นี้ไปแล้วค่อยเล่าอย่างนี้ก็ได้นะคะ ส่วนคนโสดนะ คนโสดเนี่ยให้อยู่นิ่งๆก่อนนะคะ2อาทิตย์นี้เพราะคนที่เข้ามาในช่วง2อาทิตย์นี้อาจจะมีเขาเรียกอะไรเข้ามาแบบไม่หวังดีนะคะมีเขาเรียกผลประโยชน์แอบแฝงนะเข้ามาเพราะว่า คาดหวังว่าคุณเป็นคนที่ เขาสามารถ กอบโกยอะไรจากคุณได้อะหรือเข้ามาเพื่อหลอกลวงหรือหวังผลประโยชน์อะไรจากคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งถ้าเป็นการหาคู่ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆแล้วคุณแมทช์มาได้นะคะในช่วง2อาทิตย์นี้ ให้รอก่อนอย่าเพิ่งติดต่ออย่าเพิ่งทักอย่าเพิ่งทำอะไรเพราะว่าคนที่เข้ามาในช่วง2อาทิตย์นี้โอกาสที่เขาจะมาหลอกลวงคุณมีเปอร์เซ็นต์สูงมากนะคะเพราะนั้น ให้รอได้รอไปก่อนนะ ส่วนเรื่องของการเงิน เนี่ย ถือว่าดีนะคะไม่มีปัญหาอะไรไม่ติดขัดนะคะการเงินของคุณช่วง2อาทิตย์นี้อาจจะใช้เงินไปกับครอบครัวเป็นหลักเนาะใช้กับ ผู้หลักผู้ใหญ่ครอบครัวลูกเต้าพ่อแม่นะคะญาติพี่น้อง สามีภรรยาอย่างเงี้ยนะคะใช้กับเรื่องครอบครัวใช้กับ เรื่องของ บริวารก็ได้นะคะพวกสัตว์เลี้ยงที่คุณมีอยู่อะไรเงี้ยนะคะก็จะใช้มีเงินใช้มีเงินจ่ายไม่ได้ติดขัดนะถือว่าสบายๆนะคะอยู่ในตำแหน่งที่สบายนะ ส่วน เรื่องของสุขภาพนะสุขภาพเนี่ย ระวังเรื่องของ อารมณ์นะเมื่อกี้ที่บอกไปนิดนึงแล้วนะคะอารมณ์มีความใจร้อนมีความหุนหันพลันแล่นมีความคิดไวทำไว อะไรก็อยากให้มันเสร็จไวๆอย่างเงี้ยนะคะให้ชะลอตัวเองนิดนึงนะระวังเรื่องของ อุบัติเหตุที่เกี่ยวกับเท้านะคะบาดเจ็บเล็กน้อยนะคะเล็บขบเป็นตาปลาเดินสะดุดนิ้วห่อเลือดอะไรพวกนี้นะคะกระเบื้องบาดน้ำตำอะไรพวกนี้นะเล็กๆน้อยๆพวกนี้นะคะระมัดระวังนิดนึงเดินเหินก็มีสตินะคะตรงไหนที่เราไปในที่ที่มันสุ่มเสี่ยงหรือเป็นช่วงที่เขากำลังก่อสร้างอะไรคุณก็ต้อง ดูให้ดีนะคะดูให้ดีโดยเฉพาะคุณผู้หญิงแล้วบางทีเราใส่รองเท้าที่มันเป็น ไม่ได้เป็นเหมือนรองเท้าผ้าใบนะคะผู้ชายเนี่ยส่วนมากเขาจะใส่รองเท้าที่มันหุ้มหนังหมดนะผู้หญิงเราบางครั้งเนี่ยก็จะมีแบบใส่ เขาเรียกอะไรเป็นแบบ เท้าเปลือยนะคะเปลือยส้นเปลือยหน้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะเป็นเส้นเดียวบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือรองเท้าแตะสวยๆอะไรเงี้ย ระมัดระวังนิดนึงนะคะเพราะโอกาสที่เราจะไปเหยียบ ง่ายๆเลยเหยียบ ไม้จิ้มลูกชิ้นอย่างเงี้ยมันก็จิ้มบางทีก็เป็นบาดทะยักได้นะคะอันนั้นก็ต้องดูความสะอาดดูอะไรพวกนี้ให้ดีด้วยเนาะ ส่วน เรื่องของ ในบางคนนะคะของชาวมังกรนะอาทิตย์นี้นะคุณมาอาจจะมีการ เขาเรียกอะไรมีเซนส์สัมผัสค่อนข้างดีนะคะมีเซนส์ในเรื่องของ โชคลาภเงินทองอะไรอย่างเงี้ยบางทีฝันอาจจะเห็นฝันเป็นตัวเลขได้อย่างนี้นะคะคืออาจจะเป็นช่วงที่คุณ ติดต่อกับสิ่งที่ คนปกติไม่เห็นเนาะเช่นเห็นผีเห็นวิญญาณอะไรอย่างนี้ได้นะคะมีโอกาสที่จะเห็นหรือคุณอาจจะไปร่วงรู้ความลับบางอย่างถูกเปิดเผยนะคะความลับของครอบครัวมีการถูกเปิดเผยนะคะหรือว่า อะไรที่ถูกปกปิดเอาไว้เนี่ยคุณก็จะได้รับรู้คุณจะได้รู้จะได้เห็นอย่างนี้ก็ได้นะคะ นอกนั้นก็ ไม่มีอะไรต้องกังวลนะให้ระวังเรื่องของคน หลอกลวงด้วยนะคะในช่วง2อาทิตย์นี้นะระวังพวกมิจฉาชีพหน่อยนะคะอาจจะมีโทรเข้ามาแล้วก็ อาจจะหลอกล่อคุณด้วยวิธีการต่างๆแล้วคุณเผลอไผลไปนะคะแต่พยายามมีสตินิดๆไม่นิดละมีสติเยอะๆเลยนะคะในการที่จะรับโทรศัพท์หรือว่าจะคุยกับใครที่ ดูแล้วไม่น่าเชื่อถือนะคะตรวจสอบแล้วก็เช็คอีกรอบหนึ่งก่อนที่จะทำธุรกรรมใดๆนะคะ ระวังเรื่องของพวกช่องปากด้วยเนาะเช่นเป็น ร้อนในนะคะเป็นร้อนในเป็นริมฝีปากแตกปากแตกปากเจออะไรพวกนี้นะคะคือทานของร้อนแล้วมันเบิร์นลิ้นอะไรอย่างเงี้ยระมัดระวังนิดนึงนะคะหรือบางคนอาจจะมีเรื่องของกลิ่นปากเรื่องของฟันผุ เรื่องของหลอดลมไอจามพวกนี้นะคะระมัดระวังหน่อยในช่วง2อาทิตย์นี้นะคะ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรต้องกังวลนะอุบัติเหตุร้ายแรงไม่มีนะคะถือว่าดีนะคะ โดยรวมๆแล้วถือว่าดีงานดีเงินดี คนรักก็ดีนะคะ ครอบครัวอบอุ่นนะ ถ้าชอบนะคะสำหรับชาวมังกรท่านไหนที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปนะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้นะคะ เป็นกำลังใจให้ผู้อ่านเนาะส่วนท่านไหนที่ติดตามกันมานานแล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์นะคะ แล้วก็ฝากติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าผู้อ่านจะทำมาให้ทุกๆ2อาทิตย์เป็นแผนที่เล็กๆนะคะ ไว้นำทางไว้เป็นไกด์ให้เราได้เตรียมตัวเตรียมใจว่าเราจะต้องเจออะไรบ้าง ถ้าเจอก็ถือว่าเราได้เตรียมตัวแล้ว ถ้าไม่เจอก็ถือว่าเป็นโชคดีไปนะคะ ขอให้ชาวมังกรทุกท่านที่ชมมาถึงท้ายคลิปนะคะ มีความสุข มีความเจริญ รุ่งเรืองในหน้าที่การงาน มีโชค มีลาภนะคะ พบเจอแต่กัลยาณมิตร มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง และขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกท่าน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ